ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับพอดีเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับ ไปเฮ็ดงานพี่น้อง กลับมาค่ำครับก็เลย เพิ่งมาอัพคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับนก อ่าว่าที่นกฝึกอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับอายุกง สิบเอ็ดเดือน สี่ปีแล้วล่ะพี่น้องครับนี่ เดือนเดือนหน้านี่ครับครบปีนะครับ เป็นนกที่ อ่า แบ่งจากผู้เฒ่าบ้านแมดนะครับอำเภอเมืองสารคามมาช่วงอายุ แปดเก้า เดือนครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวโฮตเปียวครับอ๋อเป็นเลี้ยงไว้ถ่า พอดีเจ้าของสิเดือนหน้าสิได้เพจงานหม่องใหม่แล้วครับพี่น้องก็เลย เปียวมานะครับก็สิมาเปิดแบ่งให้พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ นกตัวนี้เสียงกลางนี่ครับพี่น้องนะครับ อ่าตะกี้นะครับถ้าเป็นนกนุ่มๆนี่มีริ้วพร้อมครับมีริ้วพร้อมแต่ว่า คนว่าหลาๆมานี่บ่บ่ทันได้ยินเสียงริ้วนะครับเป็นนกเสียงกลางครับพี่น้อง นะครับ ค่าร่มกับห่างๆครับบ่บ่ทีปานใดครับ นกเสียงกลางนกนุ่มครับพี่น้องนก <coughs> ขาบ่ทัน ขาวนะครับเป็นนกนุ่มๆโอ้เบิ่งแง้มขึ้นสิบ่ชัดปานใดพี่น้องเบิ่งไล่ครับทีๆนะครับเป็นนกบ่ขี้ไหลพี่น้องนกตัวนี้นกงามครับ ก็ แบ่งจากเพิ่นตอนนั้น นะครับหกใบแดงครับพี่น้องนะครับหกใบแดงช่วงอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนนี่แหละครับ ตอนนี้สิบเอ็ดเดือนแล้วนะครับ เดือนหน้านี่ครบปีหนึ่งครับ มิถุนายนนี่แอบได้เลยครับหรือว่าเดือนหน้านี่ก็แอบได้ครับนี่นกขนกับบ่ล้นนี่พี่น้องนะครับขนเต็มแล้วครับ พ่อแอบแล้วครับนี่ เอาแบ่งให้สมาชิก เอฟ ซี อ่าท่านใดเร็วก่อนก็ได้ก่อนแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้นกอยู่สารคามครับนกอยู่สารคาม นะครับ แบ่งในราคา ตอนนั้นซื้อซื้อหกใบแดงแล้วพี่น้องเนาะเอาตอนนี้ขอแปดใบแดงพร้อมพร้อมกรงกันแล้วกันครับบ่รวมส่งเด้อ พี่น้องครับนี่กรง นะครับ นี่นะครับกรงใบนี้แหละเอาไปเลยครับแปดใบแดงครับ อ่าแบ่ง แบ่งหาค่ารถไปเฮ็ดงานครับไปกรุงเทพครับ ซื้อมัน บักบ้านแมดนะครับซื้อมันบักเจ้าบ้านแมดนะครับซื้อตัวนี้ นกนกสีฝึกแล้วครับพี่น้องนะครับนกพุ่มสีฝึกได้ครับ ราคาแปดใบแดงพร้อมพร้อมกรงครับพี่น้องครับ กาดหัวหารโลละสี่สิบห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ บวกลบคูณหารเบิ่งครับเลี้ยงสิครบปี นะครับขอแค่ค่าเลี้ยงนะครับบ่ยังหลายครับก็เลี้ยงค่าเขา ครับราคานี้แหละครับพี่น้องครับแพงผ่านได้ครับผมบ่ว่ากันครับแบ่งให้สมาชิก เอฟ ซี ผู้ที่สนใจครับอยากเอาไปปั้นเอาไปฝึกครับ นกตัวนี้นะครับนิ่ง แน่แล้วล่ะพี่น้องครับพร้อมสิ อ่า คัดเขาพะเนียดได้ครับแต่ว่าคันให้มันผมช่วงผมบ่อยากงานผมก็สิเอาขึ้นวันอังคารผมก็สิแหกเอาขึ้นพะเนียดใส่นะครับให้คันได้เลยล่ะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมอยากนะครับสิเบิ่งเบิ่งชัดๆครับ เจ้าบันแมทกับผมแบ่ง แปดใบแดงนะครับ บ่รวมส่งครับแปดใบแดงพร้อมกรงนะครับพร้อมกรงเลย นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ค่าส่งจักบาทครับเบื้องต้นห้าร้อยบาทครับผมแบ่งแปดใบแดงกะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับรวมส่งครับจังมืออื่นเนี่ยครับเจ้าดอนบมนะครับ สิเดินทางไปหาพี่ต้นจังหวัดนครสวรรค์ครับพอดีผมนัดเพิ่นส่งมื้อนี้แหละ แต่ว่าเมื่อคืนนี่มาฮอดสารคามหาทุ่มครับมาตรุงเทพบ่ไหวครับนัดรถบ่ทันกับเมีย ก็เลยสิขอเลื่อนไปก่อนสินัดสิส่งเพิ่นมื้ออื่นครับส่งให้เพิ่นมื้ออื่นอยู่ อยู่แยกกะโกสุมนะครับรถส่งไกล นะครับปลาล่มครับสายสารคาม สิส่งไปจังหวัดนครสวรรค์มื้ออื่นครับสำหรับเจ้าดอนบมแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจครับคืนนี้ทักมาเลยก็ได้ครับส่งให้พร้อมกันมื้ออื่นเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับ อ้าวเจ้า เจ้าวันแมดนะครับนี่นกตัวนี้ เสียงกลางครับพี่น้องครับ พร้อมฝึกครับพร้อมฝึก นะครับฝึก อายุกงสิบเอ็ดเดือนครับพร้อมสิฝึกแล้วครับเดือนหน้าเอาไปเลี้ยงอีกเดือนเดียวครับอายุครบกงปีหนึ่งนี่หัดได้เลยครับแต่ว่านกผมนี่ เจ็ดแปดเดือนผมหัดแล้วดีพี่น้องแต่ว่าบ่ให้ได้เฉลยนะครับ แต่ขันปีกว่าไปแล้วได้เฉลยบ่เป็นหยังครับบ่มีลบนกครับ ครับ เบิ่งย่ำขึ้นอาจสิบ่ค่อยอันนั้นปานใดครับพี่น้อง เอาเบิ่งชัดๆครับ เตือนไฟนะครับ สนับปีกที่ดีครับพี่น้องครับมา เห็นแล้วครับเจ้าบั้นแมดแบ่งแปดใบแดงนะครับรวมกง แต่บ่รวมทรงครับรวมทรงจักบาทครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ รวมทรงพร้อมทั้งกงเลยครับในกงไปเลยบ่ต้องไปเปลี่ยน เอาไปหอยได้เลยครับเอาไปแล้ว ส่งพร้อมเจ้าดอนบมอื่นก็ได้ครับ คืนนี้ท่านตัดสินใจแล้วก็โทรมาหาผมช่วงเช้าๆแต่ว่าเช้าแต่ผมจัดส่งให้ครับ สำหรับนก บ่แม่นนกมีบ่แม่นนกฝึกเด้อพี่น้อง นกพร้อมสิฝึกได้ครับ บ่ทันมีเฉลยเด้อตัวนี้เด้อนะครับบ่แม่นนกใหม่บ่แม่นนกอายุกง สองสาม เดือนครับนกอายุกงสิบเอ็ดเดือนแล้วครับ พร้อมสิฝึกแล้วนะครับคันผู้หาวก็ สาวแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมมัน เล่นอนาคตครับพุ่นเบิ่งสนับปีกพี่น้องเสือหลังก็ดีครับหุ่มดีครับพี่น้อง ขี่กับก้อนใหญ่ครับพุ่น ครับนก ฝากผู้เฒ่าเพิ่นดูแลไว้นะครับ เจ้าบันแมดเอ้า อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ครับ ครับหรือว่าทัก อ่าคอมเมนต์มาก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับให้เบอร์โทรมาก็ได้ มื้ออื่นสิได้ส่งพร้อมกันกับเจ้าดอนผมนะครับให้อาจารย์ต้นนครสวรรค์นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเด้อนกพร้อมสิฝึกได้ครับ แปดใบแดงครับแปดร้อยพร้อมกรงนะครับ อ่าซื้อ ซื้องัวแถมเสียกนะครับกันว่าภาษานายห้อย ผมสิฝึกได้เอาไปฝึกเอาครับพี่น้องเมื่อกี้ลายเด้อครับ ลายข้อทีนะครับ สนับปีกที่ มีขาวแซมนะครับปีกออกด่างหมดละ แข็งก็ดีครับพี่น้องคันมันผมมีเวลาขึ้นแต่เกี่ยวไว้ หาเองแหละครับบ่บ่ได้แบ่งดอกแต่ว่าช่วงนี้ผมสิได้เรียนงานกรุงเทพแล้วครับสิ้นเดือน พฤษภาเนี่ยก็สิได้ไปแล้วนะครับ เวลาก็สิน้อยลง ครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ